ผมก็จะมาเทรดกับน้องคนนี้ ซึ่งน้องคนนี้ก็บอกว่า เขาอยากจะเทรดกับผม ซึ่งผมบอกไปแล้ว ซึ่งผมบอกไปว่าแมงแมงปอแลกกับ ควีนบรี ซึ่งผมได้บอกน้องเขาไปว่าขอก่อน เออแล้วก็ถ้าสมมุติว่า มีคนบอกว่าจะเทรดกับคุณ ซึ่งเขาบอกว่าจะให้ก่อน ก็กรุณาวางระวังด้วย สมมุติว่าเขาบอกให้เข้าเออโค้ดอะไรก็ต่างอย่ากดเข้าบอกเขาว่าให้เข้าเซิร์ฟ V ของตัวเอง ก็จำไว้ด้วยว่าให้ระวังถ้าเป็นคนแปลกหน้า ลองถามเขาไปดู ก็จำไว้ด้วยว่าถ้าสมมุติว่าเขาส่งลิงก์หรืออะไรก็สั่งแม่ง อย่าไปกดเข้า บอกบอกได้คำเดียว คือเซิร์ฟ V ของตัวเองก็มี หรือเข้าเซิร์ฟรวมก็ได้ แค่นั้น แล้วให้เขาจอยตาม แต่นี่มันก็รู้สึกแปลกๆ เอาละถ้าไม่ให้ก็ ลบแม่งทุกอย่าง อย่าให้เหลือ เพราะ ผมเป็นคนระแวง โดนเกลียนมาเยอะ อ๋อ เออก็พอก็พอเข้าใจ ถ้าให้ก่อน ก็ยินดีจะให้ เออ แบบนี้ คือถ้าสมมุติว่าบอก ค่าถ้าเขาบอกว่า เออ ให้ เราเอาให้เขาก่อน ซึ่ง ผมจะออกทันที ถ้ามันยุ่งยาก ส่วนใหญ่พวกที่เออพวกที่ชอบบิดมันก็จะเป็นอาการประมาณแบบ เออรีบหน่อย แบบจะไปเนิ่นไปนี่ปัญญาอ่อน อันนี้จริงมันโคตรว่างเลยพวกนั้น แทบแทบไม่มีหาอะไรทำ ช่างแม่งแหละ ให้ก็ไม่เป็นไร เหี้ยเอ้ย ตอนแรกก็ถามอยู่หรอกว่ามันเล่นโบไหม อ้าว
A few moments later.
เออ ที่กูพูดภาษาอีสานเลยวะ โอเค ก็ถ้าถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้ม เอาให้น้องเขาไปเลย คือในความเป็นจริงนะทุกคน เออผมผมจะบอกให้ นกนี่มัน เออ มันดีอยู่อะถ้าให้พูดคือ ถ้าถ้าเป็นเจ้า fox เออจะบอกให้ fox นะมัน มันเป็นอัตราที่จะได้เมล็ดซึ่งมันเมล็ดที่จะเอาได้คือในสต็อกร้านค้า ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรน้องคนนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อย